ข่าวดีข่าวมหากุศล ขอเชิญร่วมพิธียกพระเกศมาลา พระพุทธบุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หลวงพ่ออู่ทอง ในวันพฤหัสที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ เวลา สิบหกนาฬิกาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธียกพระเกศมาลา ณ หน้าผาแกะสลักพระใหญ่พุทธมณฑล จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม เก้า และ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สาม ศูนย์ โอนเงินทำบุญ ธนาคารกรุงไทย สาขาสุพรรณบุรี เลขบัญชี เก้า แปด ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สี่ เก้า สี่ ชื่อบัญชีพระเทพสุวรรณโมลี วงเล็บกองทุนพระเจ้าอู่ทอง ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ